ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการเล่น One Piece Bounty Rush กันนะครับผมซึ่งหายไปนานมากนะครับทุกคน โอเคและในวันนี้มามาสุ่มกันดีกว่านะผมจะเอาให้สองร้อยแปดสิบเจ็ดเพชรเนี่ยหมดเลยนะคือมันแจกฟรีนะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ก็สุ่มไปห้าครั้ง ชื่อถ้ามาตัวเดียวคือบอดแน่นอนแล้วก็ ถ้าธงดำมานะ ธงแดงยังมีโอกาสลุ้นนะแต่น้อยนะครับคือผมก็มีประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้มาค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็อยากจะมาลอง อัด นะครับผมอัดไปแล้วนะครับแต่เป็นคลิปการเล่นเนาะเออแต่นี้ มาเป็นการสุ่มแล้วกันนะสิบรอบมากล่องแบบนี้มียังมีโอกาสได้สี่ดาวนะ ยังมีโอกาสได้สี่ดาวตัวหนึ่งนะครับ โอเคไม่มี ยังมีโอกาสนะแต่ไม่แต่ยังไม่ได้บอกว่า แบบโอกาสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับ มามาตุหลัวสีขาวกันดีกว่านะครับ ป้ามตัวเดียว โอ้โหเกลือของฟรีก็อย่างนี้แหละเนาะของฟรีก็อย่างนี้แหละ โอเคไปปลอบใจตัวเองนะครับวันนี้ผมมาสุ่มแพ็คเอ่อ อันนี้ครับ ชื่อว่าอะไรนะอาคายนุใช่ไหมนะครับผม ก็เอ่ออย่างที่เรารู้กันนะครับคนที่แบบว่าเรียกเรียกกันเนี่ยก็อาจจะเรียกว่าอาคา ผมไม่พูดอีกอาคายุทธเออจะกลัวอะไร อืมถ้าช่องผมโดนแบนไปขออภัยนะครับโอเค งั้นเอาเป็นว่าเราจะ มาสุ่มกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมสุ่มโกดีโรเจอร์ไปแต่ยังไม่ได้อัดคลิปนะตอนนั้นนะ คือแบบว่าเกลือนะครับเกลือมากนะครับประมาณ โหสอง step อะนะครับเกลือมากนะรอบรอบที่สองแบบเนี้ยนะครับเกลือจริง โอเคมามาสุ่มครั้งแรกกันนะครับใช้ทั้งหมดสามสิบเพชรนะครับผม มามาดูกันสิว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ โอเคก็กล่องแบบนี้ ธงแบบนี้ เฮ้ยธงดำยังมีโอกาสได้หรอ ไม่ใช่แต่มันเป็นลูฟี่แบบ เอาง่ายคือมันเล่นได้ไหมเล่นได้แต่มันไม่ค่อยมีใครเล่นกันหรอกนะ โอเคมาสุ่มรอบที่สองใช่ใช่รอบที่สองที่เพิ่งสุ่มไปแต่ของฟรีเราไม่นับละกันนะครับ เฮ้ยมาคนเดียวยังมีโอกาสได้ ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยคันคูโร่ปะ ใช่ไหม อ๋อเคียวชิโร่คันคูโร่อะไรล่ะคันคูโร่มัน เออเหมือนชื่อคุ้นๆแต่นึกไม่ออกนะครับ โอเค มา อีกรอบที่สามนะครับรอบที่สามรอบที่สี่เนี่ยมันฟรีเนาะ ก็ประหยัดไป พอได้เลยเลย เออคือผมไม่รู้ว่าตัวผมจะเกลือไปไหนนะครับผม โอ้เกลือจริงนะคะจริงๆอ่ะ มา เต็บฟรี มาดูอันที่ว่าของฟรีจะดีเท่าของเสียเพชรหรือเปล่าโอ้โห ทุกคนดูดิของฟรีไม่ยังดีกว่าเยอะเลยเดี๋ยวนะ ยี่สิบเจ็ด ดี อาร์ ครับ ยังมีโอกาสอยู่ถ้าภูทองนะยังมีโอกาสอยู่ ภูขาวยังมีโอกาสนะครับ แต่ก็คงน้อยนั่นแหละอะไรอ่ะ อ๋อเด็ก เด็กปะไม่ใช่เด็กสิมันคืออะไรอะ เออเด็กเด็กนั่นแหละเออ X เด็กเออ เคลียร์มาครั้งที่ห้านะครับ ห้าสิบเพชร เออไม่รู้รหัสนี้จะเกลือไปไหนเนี่ย เออจริงนะคือเกลือมากอ่ะ คือไม่รู้จะเกลือไปไหนมันไม่มีตัวอะไรที่ที่เล่น X เด็กนี่ไม่แน่นะอาจจะเล่นได้นะครับ แล้วก็คันคุโร่นี่ผมไม่รู้ไม่ใช่คันคุโร่ดิเคียวชิโร่ใช่ไหม คันอ๋อคันคุโร่นี่มันเป็นอันนี้ว่าไอ้ที่มันแบบ อ่า เขาเรียกอะไรแบบว่าที่มันแบบเขียนภาพเป็นแบบเหมือนจริงอะ เออผมไม่ spoil มากแล้วกันนะเผื่อใครยังไม่ได้ดูนะครับ เคียวชิโร่โอเคเป็นก้าวปกตินะครับอืม spoil แค่นี้แหละนะครับ โอเคมามาดูกันซิว่าผมจะได้ตัวเล่นๆดีๆสักตัวหนึ่งไหมสักตัวหนึ่งไหม ขอสักตัวหนึ่งก็ได้นะพี่ ฮะตัวอะไรวะ โอ้โห เบบี้อะไรอ่ะ ชินยอนพิงเหรอ โอ้ไอตัวที่สู้กับแฟรงกี้นี่เอง บอกได้คำเดียวว่าเกลือนะครับเกลือ คือแบบเกลือทุกคนเข้าใจหรอไหมคือแบบเกลือ แต่ มันมันเป็นตัวเล่นได้ไหมผมไม่รู้ผมไม่เคยเล่นนั่นแหละนะครับ ยี่สิบเจ็ดหรือสามสองอ่ะยี่สิบเจ็ด ปูทองด้วยว่ะทุกคน อาจไม่แน่นะทุกคนไม่แน่ไม่แน่เราจะไม่ข้ามไปนะตาเนี่ย อ่าใส่โล่มาซ้ำแน่นอน ไม่ซ้ำหรออ้าวแล้วมันไม่ปักธงไม่ใช่เออ มาเกลือละเอ้ยยังมีตัวนึง พัน โรบิน โอ้โหมาไม่ใช่อ่ะไม่ใช่โรบินหรอเป็นแฮนค็อกหรอ นึกว่าโรบิน บอกได้คำเดียวว่าเกลือนะครับไม่ต้องใส่สื่อคือเกลือคือเกลืออย่างเดียวนะครับเกลือแบบเกลือ แต่ไม่รู้ว่าถ้าทุกคนเล่นแล้วเนี่ยมันจะเรียกว่าเกลือหรือเปล่านะแต่สำหรับผมเนี่ยมันมันเกลือนะครับ เกลือจริงนะอืม คือแบบ คือ คือเกลือ เข้าใจคำว่าเกลือเออผมจะพูดแบบนี้อีกนานไหม ขอตัวที่มันเป็นแบบเล่นได้อ่ะเช่นเออ มีตัวอะไรมั่งอ่ะ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนมันมีตัวอะไรมั่งเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง ขอดูดูแป๊บหนึ่งนะ โหลดโหลดเข้าไป ก็อ่าเมาโก้เหรอ ชาลอตเพโรลีเหรอเพลอสเพโลโอเคอุนตินี่เล่นได้นะ เขตวันก็เล่นได้นะโจ๊ดโจ๊ดนี่ตัวอะไรนะ หวนอ๋อ อ๋ออ๋อที่มันคว้างมันเป็นผลเพชรปะปะไม่แน่ใจนะ ชีริวเหรอ ชิริวไข่วะทุกคน วินสโมกจัดเหรอผู้บัญชาการ หน้ากากโซบะก็เล่นได้นะซิลเวอร์เลดี้นะครับ อันนี้ตอนหนุ่มปะไม่แน่ใจน่าจะตอนแก่นะทุกคนตอนหนุ่มมันมีอีกตู้หนึ่งนะครับ มังกรีดีโอนางาชิมะ ยุทธกิจก็ คือแบบ เอามาเหอะเอาเอาอะไรมาเอามาเหอะ เออว่ะทุกคน มาแฟรงกี้นี่ดีนะเออผมเจอนะมาแฟรงกี้นี่ดีนะธงแดงยังยัง หกสิบสี่ จี อาร์ เลยเหรอ มันจะเวอร์ไปไหมอ่ะเอาจริงนะ แต่ถ้าภูทองมันยังมีโอกาสได้สี่ดาวตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งเท่านั้น นี่มัน วิสตาหัวหน้าหน่วยห้า ครบยังวะเนี่ย ได้กี่ใบอ่ะไอ้กาชาสิบอะไรอ่ะ อืมได้ตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ ไอ้ใบนี้เรามีอยู่แปดหรอ ก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะ คือบอกเลยว่ามันมัน มันมันเกลือมากนะจริงๆอ่ะ เอ่อมาดูดิว่าตัวไหนเล่นได้บ้าง เออ เออเออ อืมเรือของจริง โอเคเดี๋ยวมาดูกันสิว่าตัวไหนเล่นได้นะ เอ็กเด็กนี่อาจจะ อะไรให้กดอะไรอีกอะ skill เออ skill เออ เออเดี๋ยวเราลองไปเล่นสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาตัวอะไรไปเล่นดีเดี๋ยวนึงนะดูก่อน อ่า X เอ้ยเคียวชิโร่นี่อ้าว เคียวชิโร่นี่อาจจะเล่นได้นะ เออ เราเอา คุซันนี้ไม่น่าเก่งนะโบอานี่ผมไม่รู้หรอกแต่ มาดูเคียวชิโร่กันดีกว่านะเคียวชิโร่นี่โอ้ส่วนตัวผมชอบดาบด้วยนะดาบของเขามัน มันดูแบบ เออชอบเล่นชอบเล่นดาบอ่ะเออนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอานี้ไปด้วยนะครับผมเป็น X Dex นั่นเองนะครับเป็นกลุ่มไคโดนะตอนนี้ เอ่อ น่าจะอยู่กลุ่มหมวกฟางแต่ไม่รู้ว่ามันทรยศหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน เคลมมาภารกิจมือใหม่อะไรเอ่ย โอเค มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่านะครับ ชื่อแก้ไขปาร์ตี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ผมอัพมานะครับ อ่าเคียวชิโร่แล้วก็ จะเอาเป็น อ่าอันนี้โอเคแล้วก็เอานี้มา แล้วก็เอาสีฟ้ามาอันนี้ก็ได้ โอเค ไปเริ่ม battle ไปเลยครับผม ยังไม่ได้ปรับปุ่มเลยนะทุกคน เออแบบยังไม่ได้ปรับปุ่มเลย ก็อาจจะเล่นแบบว่าไม่ดีก็ขออภัยนะครับปกติผมจะใช้ shift เนี่ยเอ้ยเขาเรียกอะไรใช้ dash นะครับจะเป็น Q นะครับผม เออเนาะมันมันเล่นง่ายเลยมันกด W มันข้างๆอะชอบ แต่เราลองเล่นเคียวชิโร่ก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีตัวที่ชนะทางค่อนข้างที่จะสามตัวแต่แพ้ทางสี่ตัว กับเสมอเท่าไหร่สองสามตัวมั้งไม่แน่ใจ โอเค มันโหลดนานจังเนี่ย เน็ตผมเป็นไรเนี่ยเฮ้ย มันแบบไม่ทันใจวัยรุ่นเลย มาทีมเราสองหมื่นห้า โอเคหมื่นสี่ครับทุกคนหมื่นสี่ เจอโซโลเอสแชงแล้วก็สโมเกอร์นะครับทุกคน โอ้มันมันบักอะไร ชึบชึบชึบ มา เราจะไม่ปักธงนะเพราะว่าขี้เกียจ มาดูท่านี้กันดีกว่าอยากรู้ว่าท่านี้คือท่าอะไร ตูมอ้าวฮะไม่ตายแม่ง เลือดเหลือนิดนึงอ่ะ คือแบบนิดนึงจริงๆอ่ะแบบนิดเลยอ่ะเออ สโมกอะไรล่ะสโมกเกอร์สโมกเกอร์ คืออันนี้น่าจะเป็นตัวแพ้ทางมันอึดจัง ชุบตายตาย ชุบชุบ ยึดก่อนยึดก่อน เดี๋ยวเราไปลงไปเล่นข้างล่างดีกว่าแต่ขอเอาตัวนี้ โอเค ตัวนี้เล่นได้ไหมอ๋อไม่รู้สิแต่ที่รู้คือดับตูมตายแบบวันน่ะอ้าวชนะแล้ว ไวไปนะ ไวไป เออไวจริง โอเคก็คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากมาสุ่มมาดูเกลือกันเฉยนะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมสุ่มอีกสามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับเพราะว่าจะรีลัดเอา สุ่มกว่าจะได้อ่ะเออนะครับอืมสุ่มจนกว่าจะได้ บอกไว้เลยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะมันจะมีโอกาสลุ้นทุกคนเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราได้เพชรเพิ่มยังไงล่ะ ใช่เราได้เพชรเพิ่มเราได้เพชรเพิ่มนี่ไงได้หนึ่งเพชรไปยังหน้าหลักไปยังหน้าหลัก ปึ๊บปึ๊บของขวัญของขวัญเดี๋ยวเราเอาภารกิจ ภารกิจมือใหม่ภารกิจมือใหม่ ก็รับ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 โอ้รับรับ ก้อนนี้ก็รับไป นี่ก็รับไป ไปยังหัวควานแล้วก็รับทั้งหมด บ้าผ้าหกเพชรโอเค เรายังมีโอกาสสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวโลกจะจารึกเราไว้นะครับว่า อันไหนวะ มาได้กี่อันอะสองอันโอเคเราสุ่มสิบอันพอดีเลยเฮ้ยดีว่ะ มา สุ่มก่อนปิดท้าย มาตัวยังไงมาเออมาสามตัวค่อยโล่งใจหน่อยเออมากล่องสมบัตินี้ค่อยโล่งใจหน่อย มาทองทอง มันถึงเวลา สิบสี่เออกูทองมีโอกาสได้ เออว่ะทุกคนอาจจะสิบสี่ จี อาร์ แต่มีโอกาสได้ มาตัวหนึ่งเป็นบาคีตัวสองเป็นเชลไมเปิลใช่ไหมหมัดก็คือนามินะครับหมัดมาทุกคนมัน ปูซันที่เป็นร่าง ที่ดีหน่อยนะครับแต่ไม่เท่าไหร่ น่าจะน่าจะได้อีกตัวนะครับผมหมัดมาเป็นอูโชปส่วนวิ่งมาเป็นเอ่อโจนี่ใช่ไหม ลูฟี่ คลิงกิง อันนี้ก็กิง นี้อะไรไม่รู้นะครับลืมโล่มาทุกคนโล่มา เป็นเบบี้ไฟป่ะใช่ป่ะเบบี้ไฟเหรอเออเบบี้ห้าเบบี้ไฟนั่นเองหมดหมดละ แต่ ยังไม่ต้อง โลกจะจารึกคำนี้ไว้ต้องสุดท้ายของสุดท้ายเนี่ยโลกต้องจารึกไว้นะครับ มาเรายังเหลืออีกแพ็คหนึ่งนะครับก็คือแพ็ค ข้างบน มันการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวแต่ไม่รู้ว่าตัวอะไร